อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กับช่องของจรัญ Channel กินแซ่บ นะคะทุกคนและกดกระดิ่งกิ๊งๆกันด้วยนะคะ
สวัสดีครับนานาทุกๆคนครับ หายหน้าหายตาไปนานนะครับ เพราะว่าเก็บตัวครับ ไปฉีดวัคซีนมาครับ มาครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ พอดีไปฉีดวัคซีนมา แม่บ้านเขาอยู่บ้านเขาไม่กล้าไปตลาดเขาทำน้ำพริก มะเขือเทศนะครับ สีสันหน้าตาน่าทานมากเลยครับ แล้วก็นี่ครับผักกาดกวางตุ้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็เม้นมาบอกด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับกากหมูครับ แคบหมู เจียวเองเลยนะครับ แม่บ้านเขาเจียวให้ มาครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ กรอบๆเลยนะครับ นะครับทานกับข้าวเหนียวร้อนๆ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง ให้กับจรัญ Channel กินแซ่บกันด้วยนะครับ ทุกๆคนครับ มาครับ มาทานด้วยกันครับนี่ครับ แจ่วมะเขือเทศ แซ่บๆเลยนะครับ หน้าตาน่าทานไหมครับ มีต่อนด้วยครับนะครับ อุ้ยต่อน ปลากระดีครับ แซ่บๆเลยนะครับ โอ้ย สีแซ่บหลายเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กิน ข้าวนำกันครับ แจ่วมะเขือเทศ แซ่บๆเลย หน้าตาสีสัน น่าทานมากๆเลยครับ ทานกับข้าวเหนียว ร้อนๆ เหนียวนึ่งใหม่ น้ำพริกมะเขือ เทศ กับ ผักกาด ลวกแล้วนะครับ ผักกาดนี้ แล้วก็กากหมู กรอบๆ อร่อยอร่อย แม่บ้านเขาเจียวเองเลยนะครับ กากหมู วันนี้ไปฉีดวัคซีนมา คิดว่าจะได้ฉีดไฟเซอร์ที่ไหนได้ ได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกา ไปก่อน เข็มแรกอยู่นะครับ เพิ่งจะได้ฉีดเข็มแรก ยังดีครับ ได้ฉีดแล้ว ปลอดภัยมาหน่อยนึง มาครับ มาทานด้วยกันครับ แซ่บๆเลย นี่ครับ โอ้ย อืม อร่อยมากๆเลยครับ นะครับ แคบหมูครับ อืม กรอบกรอบ ก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอตัวไปทานก่อนครับ มาครับ มาทานด้วยกันด้วยครับ ทุกคนครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งให้กับจรัญ Channel กินแซ่บด้วยนะครับ ขอบคุณครับ